สวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้รับปริญญามหาลัยศรีปทุมขอนแก่นนะคะ วันนี้เราอยู่กับพี่บัณฑิตทั้งสองท่านค่ะ วันนี้อยากจะถามพี่ๆว่าพี่สองคนนี้ชื่อว่าอะไรบ้างคะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเบนสึครับ
น้องเบนสึอยู่คณะอะไรคะ
โลจิสติกครับ
อ๋อแล้ว
ชื่อเอิร์ธครับ
น้องเอิร์ธใช่ไหมคะ อันนี้อยู่คณะอะไรคะสีเหลืองเนี่ย
นิเทศศาสตร์ครับ
พี่อยากถามว่าตอนนี้เราเรียนจบเรามีที่ทำงานเราหรือยัง
มีแล้วครับ แต่ผมจะเป็นฟรีแลนเซอร์พวกงานอีเวนต์แล้วก็เป็นดูแลพวก supply ของงานอีเวนต์
อ๋อ ก็คือเรียนจบมาทำงานตรงสายเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วน้องเอิร์ธนะคะ
ผมฟรีแลนซ์เหมือนกันกับไอ้นี่ครับ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของถ่ายภาพในสตูครับ
อ๋อ แล้วเรามีความภาคภูมิใจยังไงบ้างวันนี้เรารับปริญญาเกี่ยวกับมหาลัยเรา
ผมค่อนข้างจะภูมิใจมากนะครับ รู้สึกว่าแบบการที่เราแบบจบที่ศรีปทุมมันคิดถูกจริงๆที่เรียนแล้วเราภูมิใจมากที่เราแบบได้จบที่นี่
ครับ
ภูมิใจมากเลย
ภูมิใจครับที่ได้เรียนคณะที่ตัวเองชอบ
ค่ะ
ปกติเราจะเป็นคนที่ชอบดูหนังดูอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็เลยชอบเรียนนิเทศครับ
ค่ะชื่อมะนาวค่ะ จบจากคณะโลจิสติกส์ค่ะ เป็น overseas sales ก็อาจารย์สอนรู้เรื่องค่ะ แล้วก็สังคมเพื่อนๆกับอาจารย์ก็ดี ก็รู้สึกก็ดีใจค่ะได้เจอเพื่อนๆได้เจอญาติๆ
เรารีวิวความดีใจในวันนี้หน่อยครับ
รู้สึกว่าเกินคาดมากค่ะไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ รู้สึกดีใจมากค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจันรัตน์หักคำเหมือนนะคะ ชื่อเล่นชื่อจินค่ะจบเรียนคณะบัญชีเป็นพนักงานบริษัทมิตรไทยสารค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองที่จบในมอนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าเก่ง
โอเคครับ
วันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กับมหาบัณฑิตค่ะ
พี่คมครับ
พี่คมนะคะ
พี่ปลื้มค่ะ
พี่ปลื้มค่ะ
ครับอยู่บริหารการศึกษาครับผม
บริหารการศึกษาค่ะ
เป็นครูอยู่ที่อำเภอพยัคฆ์ครับผม
อ๋อค่ะเป็นคุณครูนะคะ
ค่ะ เป็นคุณครูเหมือนกันค่ะ อยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
เป็นคุณ
ก็เท่าที่เข้ามาเรียนนะก็คือได้เจอกับอาจารย์ที่เก่งๆก็มีความสามารถที่แบบว่าเยอะมากครับ ก็ได้ซึมซับแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้เยอะกับการทำงานด้วยครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ของพี่ก็รู้สึกประทับใจกับการบริหารจัดการของมหาลัยค่ะ รู้สึกว่าเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็คณาจารย์ทุกท่านเก่ง และก็มีความสามารถมากค่ะ
ขอบคุณพวกพี่ๆมากเลยนะคะ วันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยมากๆเลยค่ะ ยังไงแล้วม.ศรีปทุมขอนแก่นขอบคุณด้วยนะคะ